ตอนที่ เก้า เดิมพันสุดท้าย คิรินกักบริเวณนาทีไว้ในห้องใต้ดินของคฤหาสน์ เขาไม่ต้องการทำร้ายนาที แต่ก็ไม่สามารถปล่อยให้คนที่ทรยศเขาไปไหนได้ อัญชิสาพยายามเข้าเยี่ยมและพูดคุยกับนาทีทุกวัน แต่กำแพงความเข้าใจผิดที่เสียธนาสร้างขึ้นมานั้น หนาเกินกว่าที่เธอจะทำลายได้ พี่นาทีคะ หนูขอร้องเถอะ ฟังหนูบ้าง อัญชิสาพูดด้วยน้ำตา พี่ไม่เชื่อเขาอันนาทีตอบ เขาเป็นมาเฟีย เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ อัญชิสารู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคิริน และเปิดโปงแผนการของเสียธนา เธอตัดสินใจที่จะเสี่ยง เธอแอบเข้าไปในห้องทำงานของคิริน และค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเสียธนา เธอพบเอกสารบางอย่างที่ระบุถึงการโอนเงินจำนวนมหาศาล ไปยังบัญชีของนาทีในช่วงเวลาที่นาทีได้รับหลักฐานปลอม นี่มันอะไรกัน อัญชิสาพึมพำ เธอรู้ทันทีว่าเสียธนาไม่ได้แค่ส่งหลักฐานปลอมมาให้นาที แต่ยังใช้เงินเพื่อทำให้พี่เชื่อไว้ใจด้วย อัญชิสารีบนำเอกสารเหล่านั้นไปให้นาทีดู พี่นาทีคะ ดูนี่สิคะ อัญชิสาพูด เสียธนาไม่ได้แค่หลอกพี่ แต่เขายังใช้เงินเพื่อทำให้พี่เชื่อด้วย นาทีรับเอกสารมาดูด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อเห็นหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของตัวเอง เขาก็เริ่มสับสน ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ นาทีพึมพำ ในขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของอัญชิสาก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก สวัสดีครับ คุณอัญชิสา เสียงของเสียธนาดังขึ้น ผมรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณต้องการอะไรอีก อัญชิสาถามอย่างโกรธแค้น ผมต้องการให้คุณมาหาผมที่โกดังเก่าคนเดียว เสียธนาพูด ถ้าคุณไม่มา ผมจะส่งหลักฐานที่แท้จริงไปให้คิรินดู ว่าคุณกับนาทีร่วมมือกันทรยศเขา อัญชิสารู้ว่านี่คือกับดัก แต่เธอไม่มีทางเลือก เธอต้องไปเพื่อปกป้องคิรินและนาที ฉันจะไป อัญชิสาตอบ นาทีที่ได้ยินบทสนทนาทั้งหมดก็รู้สึกผิดอย่างรุนแรง เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ไปแล้ว อัน อย่าไปนะ มันเป็นกับดัก นาทีตะโกน หนูต้องไปค่ะพี่นาที อัญชิสาพูด หนูจะเปิดโปงความจริงทั้งหมด อัญชิสารีบวิ่งออกจากคฤหาสน์ไปที่โกดังเก่าทันที เมื่อไปถึงโกดัง เสียธนาก็ยืนรออยู่พร้อมกับลูกน้องอีกหลายคน คุณมาคนเดียวจริงๆด้วย เสียธนาพูดด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย ปล่อยฉันไป อัญชิสาพูด ไม่ ฉันจะใช้เธอเป็นเหยื่อล่อคิริน ในขณะที่เสียธนากำลังจะจับตัวอัญชิสา เสียงปืนก็ดังขึ้น คิรินและนาทีปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับลูกน้องอีกหลายคน แกกล้าดียังไง มาแตะต้องคนของฉัน คิรินตะโกนด้วยความโกรธ นาย แกมาได้ยังไง เสียธนาตกใจ นาทีบอกฉันทุกอย่างแล้ว คิรินพูด แกหลอกพวกเรา นาทีเดินเข้ามาหาคิรินด้วยความรู้สึกผิด นายครับ ผมขอโทษ ผมเข้าใจผิดไป ไว้ค่อยคุยกันนาที ตอนนี้เราต้องจัดการกับไอ้เสียธนาให้เสร็จก่อน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างดุเดือด คิรินและนาทีร่วมมือกันต่อสู้กับเสียธนาและลูกน้องอย่างเข้าขา ในที่สุดเสียธนาก็ถูกจับตัวไว้ได้ นาทีเดินเข้ามาหาคิรินด้วยความรู้สึกผิด นายครับ ผมขอโทษจริงๆ ผมยอมรับผิดทุกอย่าง คิรินมองนาทีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันรู้ว่าแกทำเพราะแกเป็นห่วงอัญชิสา ผมรักเธอครับนาย นาทีพูดด้วยน้ำตา ฉันรู้ แต่เธอเลือกฉัน นาทีหันไปมองอัญชิสาที่กำลังยืนมองเขาอยู่ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน อัน พี่ขอโทษที่พี่เข้าใจผิด นาทีพูด ไม่เป็นไรค่ะพี่นาที หนูเข้าใจ นาทีตัดสินใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในความรัก เขาเดินเข้าไปกอดอัญชิสาครั้งสุดท้าย พี่จะไปจากที่นี่นะอัน นาทีพูด พี่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่นาที อัญชิสาพูดด้วยน้ำตา นาทีหันไปมองคิริน นายครับ ผมขอลาออก คิรินพยักหน้า ดูแลตัวเองให้ดีนาที นาทีเดินจากไปอย่างเงียบๆ ทิ้งให้คิรินและอัญชิสายืนอยู่ด้วยกัน เดิมพันสุดท้ายได้จบลงแล้ว ความรักของคิรินและอัญชิสาได้ผ่านบททดสอบที่ยากลำบากที่สุดมาได้